ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มโทเค็นเหรียญในกระเป๋า MetaMask โทรศัพท์มือถือกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนล็อกอินเข้า MetaMask ให้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะไปอยู่หน้าของ Wallet หน้านี้นะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Coinmarketcap นะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาที่เว็บ Coinmarketcap เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนกดค้นหาด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เพื่อนต้องการที่จะ add ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเป็น บี ยู เอส ดี แล้วกันนะครับ ให้เพื่อน search ไปเลยนะครับ บี ยู เอส ดี ต่อไปก็เลือกอันบนสุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะเจอคำว่าสัญญานะครับ ให้เพื่อนกดคำว่าสัญญาตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็โชว์ contract ของเหรียญ บี ยู เอส ดี นะครับ ให้เพื่อนเลือก contract ของเหรียญของ chain ของเพื่อนๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเล่นของใน Binance Smart ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมใช้ chain ของ Binance Smart Chain นะครับ ผมก็ต้อง copy contract ของเหรียญ บี ยู เอส ดี อันที่สองนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ใช้ของ Ethereum นะครับ เพื่อนๆก็ต้องก๊อปอันบนนะครับ ที่เป็น chain ของ Ethereum นะครับ ก็หลังจากนี้เพื่อนกด Copy มาแล้วนะครับ ให้เพื่อนกลับไปที่ MetaMask นะครับ ก็กลับเข้ามาที่ MetaMask เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เลือกตรงที่ Import Token นะครับ แล้วก็ใส่ Contract เหรียญเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด Import นะครับ นี่นะครับก็จะ add เหรียญ บี ยู เอส ดี เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการ add เหรียญ บี ยู เอส ดี เข้าในกระเป๋า MetaMask แล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนต้องการ add เหรียญไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนค้นหาเป็นเหรียญที่เพื่อนต้องการ add นะครับ เช่น ซี คา Bcoin หรือว่า เอส ไอ พี นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนมีคำถามตรงไหนสงสัยแล้วแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ระวังในเรื่องของการ add เหรียญผิดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อน add เหรียญผิดอาจจะเป็นชื่อเดียวกันก็ได้นะครับ แต่เหรียญผิด address อย่างเงี้ยอาจจะไม่โชว์จำนวนเหรียญที่เรามีอยู่ในกระเป๋าให้เราเห็นนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย